สาธุเด้อครูบาเจ้าศรัทธาเต็มฟ้าเมืองเหนือ แสงแห่งธรรมยังทรงเรือเผยเมตตาให้เป็นทาน เกิดเมืองลำพูนบุญญาบารมีสูงสัก เพียรสร้างสากด้วยศรัทธาแน่นหนัก ไม่เคยพักไม่เคยหวั่นไหวครูบาศรีวิชัยนักบุญผู้ให้แห่งล้านนา
ปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีล ปรมัตถปารมีสัม
จัด กิจกรรม ตามฮีตโดยฮอย หรือเส้นตังบุญของครูบาเจ้าศรีวิชัย วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่พลเฟื่องอุดม ได้ให้เกียรติมาเป็นเก๊าเป็นประธาน นอกจากนั้นก็มี หัวหน้าส่วนราชการ ในจังหวัดเชียงใหม่ มีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ราชการตำรวจทหารและ หน่วยงานต่างๆได้มาพร้อมเพรียงกัน
มีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมโตภะคะวาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโน
โอ้ ครูบาศรีวิชัย นักบุญล้านนาท่านยิ่งใหญ่ คำสอนก้องในหัวใจ นำทางสว่างไปนิรันดร์ ดวงดาวลอยเด่นฟ้าไกล แสงศรัทธาไม่มีวันเลือน ครูบาตรีวิชัยยังย้ำเตือน ให้เรายึดมั่นในความดี